วันนี้เก็บมาฝากจากรายการ Open Nine ที่ชวนให้ไปดูดาราหนีบไข่ค่ะ ก็มีดาราเข้าร่วมแข่งขัน 4 คู่ด้วยกัน ได้แก่คู่พี่น้องดาราโอลิเวอร์กับเวเนซ่าบีเวอร์ กุ้งหญิงไรวิน คู่เพื่อนซีนักร้องโนตตูน และคู่หล่อพิธีกรเอสวรฤทธิ์กับต๊อดศินะค่ะ งานเนี้ยใครประคองไข่ได้มากที่สุดก็ชนะไปเลยล่ะค่ะ ว้า คู่สาวสวยแพ้ซะแล้ว แน่หนุ่มเอส มีเตะคู่ต่อสู้ซะด้วย อุ๊ย มีหนีบไว้ตรงหว่างขาด้วยนะคะ อ้าว นั่นหนุ่มกุ้งกับสาวหญิงร่วงไปอีกคู่แล้วค่ะ เหลือแค่2ทีมนะคะ แต่สงสัยหนุ่มโอลิเวอร์จะพูดมากไปสักหน่อย ไข่ก็เลยร่วงหมดเลย เหลือแต่คู่ของหนุ่มเอสกับหนุ่มต๊อดที่ชนะไปนะคะ แต่งานนี้หนุ่มเอสเขาอยากทำสถิติ เลยขอประคองไข่ให้ได้ครบ100 ลูก และลูกที่100ก็อยู่ตรงนี้ค่ะ อ้าว อมไข่ซะงั้น <laughs> แต่สังเกตท่ายืนหนุ่มเอสให้ดีนะคะ แอนเชียวแหม นึกว่าเป็นเชียร์ลีดเดอร์นะคะเนี่ย
U.